เอาตัวเองไปเป็น AI แล้วถือสินค้าขายของ หรือให้นางแบบ AI ถือสินค้าของคุณแทนก็ได้แบบนี้ครับ
ทุกคนคะ นี่เป็นโลชั่นสูตรใหม่ของบริษัทเรา เหมาะสำหรับสาวที่นั่งทำงานในออฟฟิศมากเลยค่ะ
ถ้ากำลังมองหาวิธีอยู่นะครับ ดูวิดีโอนี้ให้จบที่หน้าเว็บ Kling AI นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ AI Video เลย เลือกที่ image to video นะครับ แล้วก็ให้เลือกที่ element ตรงนี้ อันนี้ผมก็ใช้ภาพตัวเองเนาะ ลากเข้าไปเลยปุ๊บ ผมจะ gen ภาพใน Leonardo นะครับ คุณจะใช้ตัวไหนก็ได้ คือเขาให้ออกมาเนี่ยมันเป็น JPEG หรือว่าเป็น PNG เนี่ยได้หมด ผมจะ gen เป็นภาพหนังสือออกมานะครับ เป็นหนังสือสีขาว ปกแข็งนะครับ ก็ใส่แบบนี้ไป preset เลือกเป็น stock photography นะครับ โมเดลก็เลือกเป็นKino XL นะครับ สัดส่วน 1:1 ผมชอบภาพนี้มากกว่านะครับ กดดาวน์โหลด อันนี้ผมจะเอามาใส่ใน Kling AI เลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ใส่ prompt ลงไปด้วยนะครับ ว่าอยากให้วิดีโอเนี่ยออกมาเนี่ยเป็นลักษณะไหน ท่าทางเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะผมใส่ไปเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ จะให้ถือหนังสือเอาไว้ แล้วก็จากนั้นเนี่ยให้โชว์มาที่กล้องนะครับ นะครับอย่างอื่นแล้วก็เซตไปตามปกตินะครับผมเอาเป็น 10 วิ นะครับ 16:9 นะครับ ก็กด generate ไปเลย <laughs> หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เหมือน ไม่เหมือนโฆษณาเท่าไหร่นะ เหมือนโชว์หลักฐาน ต่อหน้าสื่ออะไรสักอย่าง <laughs> แต่ว่าตรงนี้เราจะปรับในพร้อมได้นะครับ ว่าให้ดูเหมือนกับเป็นโฆษณา อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนตัวพร้อมนะครับ ผมก็จะใส่แบบนี้ไป ก็คือให้ถือหนังสือนะครับ แล้วก็โชว์ อันนี้ผมจะกำกับเอาไว้ด้วยว่า ให้เหมือนกับการโฆษณาการนำเสนอผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมเอาเป็น 10 วิไปเลย แล้วผมก็จะใส่ negative prompt ลงไปด้วยว่า disfigurement นะครับเพื่อให้นะครับ คือเราไม่ต้องการเห็นสัดส่วนที่มันผิดเพี้ยน หรือว่าบิดเบี้ยวไปนะครับ เช่นนิ้วมือเกิน ตาเหล่อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ generate ก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับน่ากำลัง พูด ขายหนังสืออย่างคล่องแคล่วเลย <laughs> ท่าทางแบบเหมือนไลฟ์โค้ช <laughs> โอเคนะครับ ตัวฉากหลังนี่ก็เป็นฉากหลังในรูปจริงๆด้วย นะครับนี่ผมจะลบภาพออกนะครับ ก็คลิกที่ถังขยะ อันนี้ผมจะลองแบบใหม่ดู นะครับ เป็นนางแบบคนนี้ เป็นขวดครีมสักอย่างหนึ่ง นะผมก็จะใส่ไปว่าผู้หญิงถือขวดโลชั่นนะครับ แล้วก็นิ้วนะครับ นิ้วนะชี้ไปที่ขวดนะครับ เหมือนกับนำเสนอ ผลิตภัณฑ์อะไรประมาณนั้น ก็ 10 วิเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนฉากหลังดูด้วยนะ ผมก็ใส่คอมมาไปนะครับ ฉากหลังอยากให้เป็นออฟฟิศแล้วกันเนาะ เป็นออฟฟิศ background ประมาณนี้ นะครับ แล้วกด generate ไปเลย นะครับหน้าตาก็จะออกมาเป็น ลักษณะนี้นะครับ มีชี้นิ้วไปที่ตัวขวดโลชั่นด้วยนะครับ เพียงแต่ว่า ดูแล้วพูดน้อยไปหน่อยนะแต่ background นี่ก็โอเคนะครับ เป็นลักษณะเป็นออฟฟิศนะแต่ว่าจะเน้นไปทางชี้แล้วก็ขยับปากนิดหน่อยตอนเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะแก้เนาะ แก้อัน โอเค and talking อ่ะ นะบางทีใน prompt เนี่ยเราจะต้องสั่งละเอียดนิดนึงนะครับ ว่าอยากให้เขาทำอะไรบ้างนะครับผมสร้างใหม่ ดูการเนี่ยครับลักษณะเหมือนกับโฆษณาโลชั่นเนาะมีการ pan กล้อง smooth นะครับ แล้วก็ นางแบบเนี่ยก็คราวนี้พูดไม่หยุดเลย <laughs> นะครับลองเอาไอเดียไปปรับใช้ดูนะครับผมผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยไม่เลวใช่ไหมครับ วิธีนี้นะครับเราสามารถกำหนดนายแบบนางแบบได้ตามต้องการเลย รวมถึงคุณจะมีสินค้าอะไรก็ได้ครับ ขอให้เป็นภาพชัดๆ หลายมุมได้ก็จะยิ่งดีนะลองเอาไปประยุกต์กับสินค้าของคุณดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ